แสดงว่าทางราชการก็ต้องประเมินสถานการณ์ว่าสถานการณ์มันไม่ดี ก็คาดการณ์ว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันคงบ้าสั่งบุกเราช่วง ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง อะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงสับเปลี่ยนกำลังของ ทางฝ่ายทหารไทย แล้วมันใช้กองกำลังที่มันถือว่า บี เอส คิว กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซน ไอ้กองกำลังนี้ มัน ถือว่าเป็นกองกำลังที่เก่งที่สุดของเขมรนะครับ เขาก็ฝึกมาประสิทธิภาพดีกว่าทหารประจำแนวชายแดนทั้งหมดนะครับ ไอ้ ทหารที่แก่ๆบ้างอะไรบ้างนะครับกินเหล้าเมายาบ้าง มันส่งกองกำลัง บี เอส คิว มาประจำ ไทยเราจะใช้ศูนย์สงครามพิเศษไปประจันหน้าเลยก็ได้นะครับเสริมกำลังของกองทัพภาคที่สองและตำรวจตระเวนชายแดน แต่เขาจะมองว่า มันจะไปผิดข้อตกลง ข้อตกลงว่าเราจะไม่ใช้กำลังทหารเข้าไปประชิดและก็ปะทะแต่เราต้องเตรียมพร้อมนะครับ เลยต้องขอกำลังตำรวจ เขาเรียกเอาผ้าหุ้มเหล็กครับ ตำรวจเนี่ย เราใช้ตำรวจนี่มีหน้าที่ดูแลรักษาความสงบภายในประเทศและป้องกันอธิปไตย เสริมทหารรับยุทธการจากทหารคำสั่งจะมาจากทหารนะครับ แต่คำว่าตำรวจ ตระเวนชายแดน หรือชุดปฏิบัติการของตำรวจนะครับ มันจะทำให้สังคมชาวโลกเนี่ยมองว่าเราอยู่ในหลักกติกาสากล นะครับ หากมีการปะทะกัน และชุดนี้เก่งยังไงโอ้โห sniper โคตรแม่นเลยครับ sniper ของหน่วยต่างๆที่ส่งไปเนี่ยนะครับ อาวุธก็ดี เครื่องมือก็ดี ฝีมือก็ดี หน่วยนี้ไม่ได้ทำอะไรครับฝึกแม่นทั้งปีทั้งชาติครับ ฝึกทั้งปีทั้งชาตินะครับฝึกทั้งปีทั้งชาติ โรยตัวคือมันรบได้ทั้งบนฟ้า บนดินและในน้ำนะครับ ไอ้หน่วยที่ส่งไปของตำรวจนี่นะครับ เรียกว่าตรงสมุติภูมะเขือเนี่ย ถ้าหน่วยทั่วไปต้องลงบันไดนะ ใช้ลงบันไดนะครับ แต่ไอ้หน่วยที่ส่งไปสามหน่วยเราเนี่ยสามารถ โรยตัวฟืดฟืดฟืดลงไปข้างล่างได้เลยนะครับ หน้าผาจะสูงแค่ไหนก็ช่างนะครับ มันจะเกาะเชือกไว้นะครับโรยตัวฟืดฟืดฟืดเนี่ยสามารถลงไปได้ไอ้หน่วยนี้สามารถโดดดิ่งพระสุธาได้ ไอ้หน่วยนี้สามารถเหินได้นะครับ เหินได้ คือเก่งผมยอมรับนะครับเป็นตำรวจด้วยกันเนี่ยผมถือว่าหน่วยเนี้ยเก่งนะครับ นเรศวรสองหกหนึ่งเนี่ยนะครับ ถือว่าเก่งที่สุดของตำรวจนะครับ เก่งที่สุดของตำรวจครับ โอ้โหไปฝึกนี่หนักครับไปฝึกนี่หนักครับ ลูกชายผมคนเล็กก็ให้ส่งไปฝึกที่นเรศวรสองหกหนึ่งเนี่ยครับ นะครับ กว่าจะจบมา ข้างขวาต้องดามเหล็กเลยครับต้องดามเหล็กเลยนะฮะฝึกซ้อมหนักมากนะครับ เรียกว่าจบหลักสูตรมาได้นี่ก็ พอๆกับหน่วยมนุษย์กบของทหารเรือ นะครับ ถ้าของทหารนี่ทหารเรือนี่ก็จะมนุษย์กบเนี่ยถือว่าโหดสุดนะครับ เวลาฝึกนเรศวรสองหกหนึ่งนี่เขาถือว่าจำหน่ายตายได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ เราก็ พูดในภาษาชาวบ้านก็เตรียมตัวเข้าไว้แต่ไม่ต้องตกใจรอทางราชการเขาประกาศก่อนนะครับว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ ไปถึงวันที่สองวันที่สามตุลาเนี่ยเราก็เฝ้าฟังสถานการณ์นะครับ เราก็เฝ้าฟังสถานการณ์นะครับ ผมไม่รู้ว่า อ๋อเขาคงเรียกหมดแหละครับ ชุดปฏิบัติการพิเศษของกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศหรือสรพนะครับ เอาไปชนกับไอ้กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนนะครับ นะครับ มันต้องเตรียมฮะ คือกองทัพอากาศเราเนี่ย ผมถือว่าเป็นพระเอกนะ ผู้บัญชาการทหารอากาศท่านเก่าเนี่ยเกษียณนะครับ ท่านใหม่ รับตำแหน่งเนี่ยนะครับเขาก็ต้องมีพิธีจัดนะครับ จัดพิธีรับตำแหน่งกันแต่ว่าเครื่องบินรบนะครับทั้ง เอฟ สิบหก ทั้งกริปเพนเนี่ย จะต้องเตรียมประจำการนะครับไปร่วมพิธีไม่ได้นะครับไปร่วมพิธีไม่ได้นะครับ เวลาฮุนเซนมันบุกนี่มัน คำสั่งมันเด็ดขาด นะครับคำสั่งมันเด็ดขาด ไอ้ฮุนเซนบอกยิงเท่านั้นแหละทหารเขมรมันไม่สนใจแม่งยิงเลยปึ๊บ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 มาเนี่ย เราก็เคลื่อนย้ายกำลังพลไม่ทันนะครับอพยพชาวบ้านไม่ทันนะครับ ทางราชการกระทรวงมหาดไทยท่านนายกอนุทินก็ต้องเตรียมแผนสำรองเข้าไว้เลยนะครับ ที่จะเปิดศูนย์อพยพ นะครับเปิดเปิดศูนย์อพยพแบบเร่งด่วน เรามีครับแม่ทัพเรามีครับแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ท่านก็เก่งนะครับรบอยู่ในพื้นที่มาตลอดนะครับปัจจุบันท่านก็เป็นรองแม่ทัพภาคที่สอง อีกหกวันเนี่ยท่านก็จะรับตำแหน่งเป็นแม่ทัพใหญ่เต็มตัวเป็นแม่ทัพภาคที่สองเต็มตัวแล้วนะครับ แต่ว่า เราต้องประเมินสถานการณ์ว่าไอ้ฮุนเซนมันจะคิดว่า ระหว่างที่เปลี่ยนถ่ายกำลังเนี่ย ถ้าเขาไม่เรียกกำลังตำรวจ ค่ายนเรศวรสองหกหนึ่ง ตำรวจพลร่มหรือ ชุดอรินทราช หรือชุดคอมมานโดไปนี่ผมก็ยังเฉยๆนะครับยังเฉยๆนะครับ แต่ว่าทางราชการเขาไม่อยากมาประชาสัมพันธ์และก็คาดการณ์ให้ประชาชนตกใจนะครับ เราในส่วนของประชาชนนะครับผมจะเป็นห่วงประชาชนนะครับเราก็เตรียมความพร้อม น้ำมันรถก็เติมให้เต็มหันหัวรถออกนะครับ หญ้าที่จะเกี่ยวให้วัวให้ควายก็เตรียมหาเข้าไว้นะครับกองไว้ข้างๆคอกนะครับเกิดเราไม่อยู่หรือกระทันหันเราต้องอพยพไปอะไรไปมันก็ยังพอดึงหญ้ากินได้น้ำเนิ้มอะไรก็เตรียมเข้าไว้นะครับ แต่ก็ภาวนาขอให้พระสยามเทวาธิราชปกป้อง อย่าให้เกิดเหตุการณ์อีกเลยนะครับถามว่าเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ย มันเหนื่อยครับที่จะต้องอพยพราษฎรเป็นแสนคน ออกจากพื้นที่นะครับ รบกันเราชนะอยู่แล้วครับ แต่ประเมินสถานการณ์ฮุนเซนมัน ไม่มีทางไปแล้วมันไม่มีทางไปแล้ว มันจะต้องแก้มือ แก้หน้ามันเพราะศักดิ์ศรี ความเป็นนักรบมันสูญสิ้นแล้ว รายได้ที่มันจะได้จากการ จากบ่อนการพนันจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มันไม่มีช่องทางแล้วนายกอนุทินก็พูดเด็ดขาดนะครับว่าไม่มีทางเปิดด่าน ไอ้ฮุนเซนก็รู้สภาพแล้วว่าไม่มีทางที่จะคุยกับประเทศไทยรู้เรื่องไม่มีทางที่จะเปิดด่านแล้ว เหมือนหนึ่งโพสต์มาว่า ปิดไปเลยร้อยปีก็มันไม่ตายหรอกนะครับ ประเทศกัมพูชายังอยู่แผ่นดินยังอยู่อีกพันปีกัมพูชาก็ยังอยู่ แต่คุณน่ะจะตายฮุนเซนมึงน่ะจะตาย พี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาเขาไม่รู้เรื่องกับความบ้าอำนาจความงกของมึงเนี่ย เขาจะเดือดร้อน นะครับเขาจะเดือดร้อนนะครับ แต่ก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับเพียงแต่เราเตรียมความพร้อมไว้เนี่ยมันไม่เสียหายอะไรครับเราเตรียมความพร้อมไว้มันไม่เสียหายอะไรนะครับถ้าเหตุการณ์มันคลี่คลายแล้วกลับสู่ภาวะปกติ ผมเองก็จะมาแจ้งให้ทราบว่ามันกลับสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ หลุมหลบคุ้มหลบภัยอะไรเนี่ยน้ำเนิ้มไปขังเขาไว้ดินเข้าไปคาแล้วก็ไปปัดไปกวาดเขาไว้นะครับไปปัดไปกวาดเขาไว้ มันเราอย่าไปดูถูกทหารเขมรนะ เขารบเก่งนะครับเขารบเก่ง เขาทำสงครามมาตลอดนะครับทหารเขมรเนี่ย นะครับเพียงแต่ที่เขาแพ้เราเนี่ยคือแพ้เรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ แพ้ที่เขาไม่มีเครื่องบินรบ นะครับ ไปประมาทไม่ได้แล้วครับทหารบกเขาเนี่ยถือว่าเก่งนะครับรบเก่งนะครับ รบเก่งนะครับ เขาทำสงครามมา นมนานแล้วนะฮะ ประสบการณ์เขาเนี่ยถือว่าเขาเก่งนะครับ เราจะเหนือเขาก็ตรงกองทัพอากาศเนี่ยครับทาง ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศท่านใหม่ฮะ แตะมือกันนอกกรอบแล้วก็สั่งลูกน้องเขาไว้เลยว่านักบินรบประจำการให้หมดเลยนะครับ ฐานบินต่างๆเวรยามก็ ต้องตรึงเข้าไว้นะครับไม่รู้มันจะโดรนบินเข้ามาบอม สนามบินไหนอะไรอย่างไรก็ไม่รู้นะครับทุกอย่างต้องเตรียมพร้อมครับ ส่วนในส่วนบ้านหนองจานหนองยะแก้วนี่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งกำลังชุดควบคุมฝูงชนนะครับ ชุดควบคุมฝูงชนไปถึง สิบกองร้อยนะครับสิบกองร้อยนะครับจำนวนพันพันเจ็ดร้อยกว่าคนนะครับ พันเจ็ดร้อยกว่าคนนะครับ อันนั้นเขาใช้มวลชนเข้ามานะครับใช้มวลชนบุกเข้ามานะครับ เขาใช้มวลชนบุกเข้ามาต้องใช้กองร้อยควบคุมฝูงชน